สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีที่ช่องต้าวเบิร์ดครับ โอ้ยขนาดนี้ฝน ฝนไงพี่น้อง ฝนกับทีมพระเอก ทีมพระเอกนางเอกเขาหลบอยู่ข้างหลังมืด โอ้ จังครับว่า
หัวฝน เดี๋ยวพ่อทอด อยากผมอยากลูก
โอ้
ส่งแล้วเตือนพ่อ
คนนี้บอกลอกเย่เย่เย่มัน
เสียงหวยพ่อมี บ่ได้ลองได้จ้าบ่ได้ลอง แค่ตอนหอยเนี่ย
โอ้ บ่ มันมันมันอันเดียวกันครับอันโคจตีบ่เฮ้ย
จำได้ว่าจำได้ว่าเขาต้องตีเราไงจำได้ว่า
คือคือคักเพิ่นฟาดฮอดฮอดมันอีหลีบ่ลอง
ลืมแบกตันไปตันยุ่งสิเราเป็น
มันตื่น มันตื่นเต้นมันตื่นเต้น อ่าบ่ อ่าเต็มไปที่ป่ะ ทีมงานพระเอกนางเอก โอ้ยจูงไอ้ไปกินหยัง
มือห้าคนอีกเลย เอาเอาเอาทัดจังหวะให้เลยเด้อ
เออ
มือห้าคนอีก บอกว่าจะใส่บรู้เรื่อง
ถ้าแต่ใต้ห้อง มีอะไรฮ่าๆเยอะ
มันต้องห้ามือมันต้องห้า โอ้เสียบี้เสียบี้ แห้งกับเว้นเนี่ย
แม่น แต่ว่ามันล้มมันซื้อ ใครจะมาล้มแห้ง
แมน พยายามเม็ดพยายามไปพี่น้อง
ใครจะเอาทันเนี่ย
เออ
แต่ถ้าบ่เท่าก่อนเนี่ยเอาไปทันเนี่ย
แม่นว่าแต่ว่าเว้นมันมาไวเนาะ
โอ้ยของเว้นมันมาเร็วโพดนี่มันยังมันยังมาเตือนอยู่เนี่ย
ตอนนี้เมื่อกี้มันยังลบลบยังไงนะกันลิ้นลิ้นไปบุ่ม เยอะกันเลย
ไปเด้อทำเมื่อได้ต่อขึ้นรถเด้อ
นั่นว่า
ตามขึ้นรถได้แล่นขึ้นรถรถ
เอาละครับพี่น้องบรรยากาศเออเงียบเด็กๆฝนตกฝนตกน้ำเข้าเปียกหอดหกหวกครับผมเงียบเด็ก
เออ ตกน้ำ อีกสองฉากเท่านั้นวะ
อีกสองจานกันวะ
อีกสองฉาก
เกือบแล้วเกือบแล้วครับพี่น้องอีกสองจานกันจบแล้ว
ขณะนี้ก็พลตีหนึ่งกว่าแล้ว
ครับ
เห็นไหมวะ
สองจานก็จะจบแล้วเกือบที่สอง แค่ที่สอง โอเคครับพี่น้องอื่นถ้าถึงจะตกขอให้พี่น้อง ซื้อบัตร จองตั๋ว
ประเทศยังกันเนี่ยประเทศยังกันเนี่ย
วรชัยลำเพลิน Official ขอขอบคุณช่อง YouTube ป้ายนิพิมล ลำเพลิน Official แล้วก็เต้าเบิร์ดลำเพลิน Official ช่องสุสายใยลำเพลิน Official ช่องป่ามดอยู่ยาวลำเพลิน Official สำหรับหนูอภิชัยสุพนัทรายงาน ป่ามดเป็นคนแบกกล้องขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวนะคะมีเรื่องสอบถามต่อค่ะเมื่ออื่นค่ะเมื่ออื่นเมื่ออื่นถ้าฝนตกมาอย่างนี้เมื่ออื่นเขาบอกว่าจะหาคนมาปักตะไคร้ได้จริงหรือเปล่าคะ
ค่ะ คำว่าการปักตะไคร้ในที่นี้ก็คือเป็นความเชื่อของทางวิทยาศาสตร์หรือทาง
ความเชื่อทางไสยศาสตร์
ไสยศาสตร์ แล้วก็ความเชื่อของกายศาสตร์
เออ
นะคะในการปักในครั้งนี้ไม่รู้ว่าจะได้ผลหรือจริงหรือไม่แต่เราจะทำการปักอยู่แน่นอนนะเจ้าค่ะ
ใครจะเป็นคนปัก
รู้สึกว่าใครที่เป็นคนโสดที่สุดในในในขั้นตอนนี้นะคะ
ปามด
ใช่ไหมคะ
แล้วก็มีคนฝากมาถามว่าพรุ่งนี้เหตุการณ์ก็ยังเป็นแบบนี้อีกเราสามารถไลฟ์หรือเราจะย้ายไปหรือไม่เราไลฟ์เหมือนเดิมค่ะล้านเปอร์เซ็นต์ที่เราจะทำใน
ค่ะ
ไลฟ์เหมือนเดิม
ครั้งนี้
ค่ะ
ฝนตกก็จะไลฟ์ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเพราะว่าเราลงทุนมาแล้วนะคะทุกคนไม่ต้องเป็นห่วงในการจัดไลฟ์หรือไม่ไลฟ์ฝนตกก็ช่างเพราะว่าเราอยู่ในโดม
สวัสดีเสียบี้ครับผม เสียบี้
ค่ะ
นะครับในการไลฟ์ครั้งนี้นะคะ
อ๋อ
ให้ท่านทุกคน
เดี๋ยว
ซื้อบัตรจองตั๋ว
เออ
อ่า
นะคะบัตรราคาหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทนะครับไลฟ์แน่นอนค่ะ
เออ
โอ้
สนับสนุนโดย กาแฟเสดิร์ดสองกล่องห้าร้อยบาทแถมเสื้ออีกหนึ่งตัวค่ะ
โอ
เออ
นะคะ
้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอสัมภาษณ์ก่อน
แม่
งานนี้เป็นนักข่าวเฉพาะกิจนะ
ค่ะ
นักข่าวในท้องที่ขอสัมภาษณ์ก่อนที่เปียกอะไรมา
โอ้ไปช่วยนะคะ
ไปช่วย
ไปช่วยในการทิ้งที่ดู
ไม่มีไมค์ถอดเสื้อทำไมได้ไหมถอดถอดเสื้อทำไมก่อน
ค่ะค่ะ
ถอดเสื้อทำไม
ถอดถอดไม่ได้ถอด นะคะ
เดี๋ยว เมื่อเมื่อเมื่อกี้บอกว่าฝนตกยังไงก็จะไรใช่ไหมคะตอนนี้ฝนตกค่ะแค่ซ้อมยังไม่ได้เลยแล้วเราจะทำยังไงต่อ
แล้ว วันนี้ก็คือมันมาแบบว่าเราไม่ได้ตั้งใจเลยนะคะเพราะว่ามันมาเลยส่วนมากฝนจะตกฟ้าต้องเลื่อมก่อนนะคะ
โอ้โห เออ
จ้า
อ๋อ
ถ้าฟ้าเลื่อมมันจะเป็นสัญญาณที่ฝนตกในครั้ง
เออ
อืม
นี้เพราะว่าอันนี้ฟ้าไม่เลื่อมเลยร้องก็ไม่ร้อง
เออ
มันมามัน
เออ
เพราะว่าฟ้าไม่งอแงก็เลยไม่
มาเลยเหรอคะ
โอ
ร้อง
อ๋อ้ เออเออจริง
ใช่ ถ้าฟ้างอแงฟ้าจะร้องก่อ้น
โอ ไม่ได้เซ็น
แล้วแล้วแล้วเมื่ออื่นนี่ถ้าสมมุติว่าถ้าฝนมันจะมาแบบนี้คือเราเตรียมตัวได้แล้วใช่ไหม
ได้ถ้าฟ้างอแงถ้ามันร้องก็คือเราเตรียมตัวได้แล้วก็เก็บของทัน มันจะเลี่ยมมาก่อน
แล้วมันก็จะร้อง
แล้วแบบเลี่ยมแล้วก็ร้อง
เออ
แล้วแล้วมันจะร้องยังไงอะคะ
อ๋อ มันมันมีหลายอย่าง
อ๋อ กินมาท่านก็เลยอ๋อ
ไม่ไม่แบบว่าเห็นเห็นคุณปุ๊กลุกบอกว่าเวลาฟ้าเลื่อมเนี่ย มัน จะเลื่อมไม่เหมือนกันนะคะ ก็อยากรู้ว่าบ้านปุ๊กลุกเนี่ยจะเลื่อมแบบไหนคะ
คุณหนาวหรือเปล่าครับ
เลื่อนแบบแคบๆ
ใช่ไหมคะ
แคบถ้าเลื่อนแคบเนี่ยเราต้องโหลด ใช่ถ้าถ้าถ้าพร้อมแบบ
เยี่ยมแบบแคบ
ไม่เป็นไร
โอ
ดูตอนนี้ดูนะคะดูความเสียหายของเราในวันนี้นะคะเสียหายเป็น
้
สามร้อยจุดห้า ล้านบาท
โอ
ปา
้
ด เบฝากเส้นอย่างก่อน อยากให้คนรู้ว่ารวยอย่างนี้สิบอก
ไม่ค่ะเราเราแบบว่า เราเรารายงานแบบว่าให้ให้มีความอารมณ์ในในความสะใจในการ
โอ
โอ
ขอบ้คุณสำหรับ้คุณปุ๊กลุกนะคะ
รายงาน
ขอบคุณค่ะ
รายงานเขาพี่น้อง
ขอบคุณสื่อทุกท่านเลยนะคะที่มาดูวันนี้นะคะขอบคุณสื่อมากๆสื่อที่สุดแล้วก็ช่องคุณฝ้ายนิรมนแล้วก็ช่องป่ามดตัวยาวคุณเอ่อ เบิร์ดนะคะ
เอาเบิร์ดเอาเบิร์ด
อ้าวเบิร์ดลำเพลิน Official ขอบคุณสื่อทุกสื่อเลยนะคะ วันนี้อาบน้ำแล้วนะคะ
มันเริ่มบ่ได้ยินเหรอ เกินแห้งบุด จากก็ถอดออกแม่นะหัวหันมาย่านบ่ ไว้เนาะ โอ้ยจากโอกับเมื่อบ่ได้ครับ
ครับผมครับ ผมเล่ามาได้ครับ
โอ้ยฝนตกแห้งคักมาก
จะไปเก็บของยังเก็บอะไร ต้องรีบก่อนเดี๋ยวต้องรีบก่อนเอาตัวรอดก่อน
ตายตายตาย เอาตัวรอดก่อน
เอาชีวิตรอดก่อน อันตรายเลย
ไอ้เหล่าเวทีเขาแข็งแรงอยู่
ก่อนเนาะเต้นเนาะ
ยัง โอ้ยฝนแห้งครับครับ
พักอะไร
โอ้ยใจใจ นี่ก็ไอ้ตุ้ยครับ ไอ้ตุ้ยครับเป็นมาสเตอร์ดีไซน์ ช่วยกันเก็บ ใครจะเอาทันเงา มันมาอีกแล้ว ต่อกันครับเอาพี่น้องอย่าลืมซื้อบัตรจองตัวครับ บัตรราคาร้อยยี่สิบเก้าบาท ผู้ใดสิเหมาก็สิบบาทกับพันหนึ่งครับ ผู้ใดสิเหมาพี่น้องเล่นได้ที่เก่าครับแต่ว่ามื้อนี้เขาบ่ทันเตรียมตัวซื่อๆมื้อนี้เขาซ้อมตามตามเขาเออซ้อมไว้ก่อน ผู้ใดซ้อมซะก่อน แต่มื้อนี้เขาสิเตรียมตัว เล่นคือเก่าครับฝนตกก็เล่นคือเก่านอกจากที่มัน แบบแบบแห้งๆอีหลี <coughs> โอ้ย ได้ห้องใส่ กล้องก็ได้ นอกจากแบบแห้งๆอีหลี อย่างนี้ <laughs> อย่างนี้ดิ
หิวข้าว เอาไว้เกียร์
โอ้ยจ้า
มันไม่เกียร์
โอ้ย
น้ำตาล
ตาย ผมอยากเห็นรายงานเข้าอยู่ดีหิวเข่าครับ
เออ
โอ้ยเนาะ
ทั้งรายงานข่าวทั้งหิวข่าวทั้งหวานอย่างอื่น
โอ้ยไก่
มันเป็นเกียร์ น้ำตาล
น้ำตาที่ลีไว้ดิ
เออ
ไม่น้ำตาที่ลี น้ำตาที่ลีน้อง โอ้ยใจใจ อยากอยาก ยังไง
ข้าวต้มไอ้ผงฟู
โอ้ย ข้าวต้มยาผงฟู
ตั้งน้อยไปแจงจืด
เอาขอบคุณแม่อสมครับ โอ้ไปแล้วแม่อสม เอาพี่น้อง พบกันคลิปหน้าครับอย่าลืมซื้อบัตรซื้อตั๋ว คลิปนี้มาจะมีสักวันพบกันคลิปหน้าครับขอบคุณสวัสดีครับผม